เมาข่าววันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่อย่าหาทำค่ะ จากเพจหมอแลบแพนด้านะคะเขามีการแชร์เรื่องราวว่ามีหญิงสาวจีนคนหนึ่ง อยากลดความอ้วนแบบทางลัดก็เลยไปหาไข่พยาธิตัวตืดเนี่ยมากิน ปรากฏว่าไปมีพยาธิตัวตืดที่มันเจริญเติบโตเนี่ยนะคะ ไปโตในสมองนู่นนี่นั่นเต็มหัวเต็มตาไปหมดเลย ซึ่งต้องบอกว่าอย่าหาทำจริงๆ เฮ้ยคิดได้ไงอะเนาะวิธีลดความอ้วนมีหลายวิธีออกกำลังกายก็ได้เอ่อควบคุมอาหารก็ได้กินให้มันดูมีสุขภาพดีก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปหาไข่พยาธิตัวตืดมากินแบบนี้นะคะ เป็นความเชื่อที่ผิดนะ อย่าหาทำอย่าทำตามนะคะ แล้วซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวจริงด้วยเนาะคือกินเข้าไปแล้วเนี่ยพอพยาธิตัวตืดมันเจริญเติบโตมันก็จะไปเป็นเอ่อลักษณะเหมือนถุง เขาเรียกว่าอะไรอะถุง ถุงกลมๆติดอยู่ตามกล้ามเนื้อและที่สำคัญถ้าเกิดว่ามันไปเจริญเติบโตในสมองในดวงตาเนี่ยทำให้ตาบอดได้ทำให้สมองของเราได้รับความเสียหายได้ด้วย อย่าหาทำนะคะ อย่าเห็นว่ามีข่าวคนไทยไปทำตามนะคะ ไม่ได้นะคะ อันตรายมากค่ะ มาเมาส์ข่าวกันแบบนี้ค่ะอู้อย่าหาทำอย่าหาทำจริงๆค่ะ